สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับพี่ครีมจะไปไหนกันนะ นี่พี่ครีมขับรถให้แม่นะคะ จะไปไหนกันนะ เนี่ยค่ะกำลังเดินทางกันนะคะ เดินทางไปนะคะ นี่ สวัสดีค่ะแม่เกียงมาถึงแล้วนะคะ ตลาดช่างชุ่ยนะคะ นี่คือด้านหลังของตลาดนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงจะพาเข้าไปดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางเข้านะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ นี่นะ ด้านหลังนี่เป็นร้านอาหารทั่วไปนะคะ นี่นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เข้ามาถึงแล้วเนาะในนี้เนาะมีที่ถ่ายรูปอะไรเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยดีมากๆเลย มีที่ถ่ายรูปมี บรรยากาศที่ดีๆมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยแม่ยังเพิ่งมาครั้งแรก พอดีลูกชายบอกว่าแม่มาไหม เปิดร้านกับเพื่อนลูกชายเขาเปิดร้านร่วมกับเพื่อนนะคะเนาะอยู่ที่นี่เป็นร้านอาหารนะคะ เนี่ย บอกแม่มาไหมแม่ลองมาดูสิว่าเป็นยังไง แม่ก็เลยให้พี่ครีมพามาเนาะ เนี่ยค่ะได้ให้พี่ครีมพาแม่มาดู ไม่รู้ร้านพี่บอลอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเดินไปดูกัน ว่าร้านพี่บอลอยู่ตรงไหน ดูบรรยากาศของที่ ตลาดช่างชุ่ยนะคะ น่ามาเดินเที่ยวเนาะ น่าเดินเที่ยวเหมือนกันนี่ คนเข้ามาเดินเที่ยวกันมาทานอาหารกันที่นี่เยอะอยู่นะคะ มาเดินเที่ยวมาทานอาหารที่นี่กันเยอะอยู่ นี่เข้ามาถึงตรงนี้แล้วเนาะ แม่ก็ยังไม่รู้หรอกร้านพี่บอลอยู่ตรงไหน เนี่ยค่ะโอ้ยนี่ร้านดอกไม้สวยจังเลย มีร้านดอกไม้ด้วยค่ะ สวยมากเลยนี่ มีร้านดอกไม้สวยมากๆเลยนะคะ ของขายเยอะเลย มีบรรยากาศน่าเดินเที่ยวเนาะ นี่ของขายเยอะเลย เนี่ยค่ะ ของขายเยอะเลยนะคะ มีทั้งของกิน มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งของกินและเสื้อผ้านะคะ นี่เสื้อผ้าเนี่ยค่ะ มีเสื้อผ้า โละตัวละ50 บาท มือหนึ่งและมือสอง มีเสื้อผ้าด้วยนะคะ โอ้ยมีนี่ด้วย <laughs> เด็กๆนั่งของเล่นนั่งของเล่น <laughs> มีร้านกระเป๋าด้วยนะคะร้านกระเป๋า ร้านกระเป๋านะคะ เนี่ยค่ะด้านหน้าเขียนว่าช่างชุ่ยเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะแม่ปิดเสียงไว้แม่ทำเสียงใหม่ใส่เพราะว่ามันมีเสียงเพลงเนาะแม่ไม่กล้าเอาลง เนี่ยค่ะ ช่างชุ่ยตลาดช่างชุ่ยแม่เพิ่งมาครั้งแรกนะตรงนี้นะแม่เกียงไม่เคยมาที่ตรงนี้นะคะเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะ เนี่ยค่ะ อ๋อจะเป็นแบบนี้นี่เอง เป็นเหมือนบ้านเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็ ทำเป็นที่ขายของ บรรยากาศนะคะ นี่มีตัวนี้ด้วย สองตัวเลย แล้วก็เครื่องบินนะคะเครื่องบินอยู่ตรงนี้นะ บรรยากาศภายในแถวทางเดินนะคะมีใครอยู่แถวนี้บ้างนะ มีใครเคยมาเที่ยวตลาดช่างชุ่ยบ้างคะ นี่ เจอแล้วค่ะร้านพี่บอล ร้านพี่บอลอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะคะทางเข้าถนนใหญ่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ร้านพี่บอลจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้เลยชื่อร้าน แคมป์ยำนะคะ เนี่ยค่ะร้านพี่บอล นี่ชื่อร้านพี่บอลนะคะใครอยู่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะมาอุดหนุนพี่บอลได้นะคะพี่บอลก็ทำร่วมกับเพื่อนๆเขาเนาะ เนี่ยค่ะพี่บอลเขาก็พยายาม ทำงานโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างเพื่อ เลี้ยงตัวเองเนาะแม่ก็ดีใจกับลูก ที่ลูกก็รู้จักทำมาหากินนะคะนี่ร้านพี่บอลนะคะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะได้นะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศหน้าร้านพี่บอลเป็นแบบนี้นะ หน้าร้านพี่บอลเป็นแบบนี้นะคะนี่ เนี่ยค่ะ นี่คือร้านพี่บอลนะคะ ฝากอุดหนุนร้านพี่บอลได้นะคะพี่บอลทำกับเพื่อนๆเขาเนาะร่วมทำเนี่ยค่ะชื่อร้านแคมป์ยำ เนี่ยที่นั่งจะเป็นแบบนี้ค่ะที่นั่งเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ ที่นั่งจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เนี่ยค่ะนั่งกันเนาะนั่งแบบสบายๆนะ ชื่อร้านแคมป์ยำนะคะเนี่ยชื่อร้านอยู่นี่นะชื่อร้านนี้นะคะฝากด้วยนะคะใครอยู่แถวนี้แวะมาอุดหนุนได้นะคะ
Get what you want.
อันนี้เมนูอาหารนะคะ
เมนูอาหารทางร้านของแคมป์ยำนะคะ อาหารน่าทานมากเลยค่ะ แต่ละอย่างเนาะ อร่อยอร่อยค่ะ
มาหาแม่ลูกเฉยเฉยหาแม่หาแม่สวัสดีครับลูกเฉยมาหาแม่ครับลูกมาหาแม่หาแม่เร็ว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 เฉยงงไม่ได้เจอแม่นาน เป็นหมาของพี่บอลนะคะ น้องเฉยหาแม่ลูกดี ดีใจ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 จำได้แล้ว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  น้องเฉย น้องเฉยดีใจลูกดีใจดีใจจำได้แล้วโอ้ยโอ้ยจำได้แล้วจำได้แล้ว น้องเฉยเป็นหมาของพี่บอลนะคะ นี่น้องเฉยเฉยเอ้ยนี่พี่บอลมาแล้วพี่บอลมาแล้ว อันนี้พี่บอลนะคะ พี่บอลอยู่ในร้าน อันนี้พี่บอลนะคะ พี่บอลเขาขี้อายเหมือนกับพี่น้องครีมขี้อายเหมือนกับน้องครีมเลยพี่บอล พี่ออนไม่กล้าพูดไม่กล้า <laughs> ขี้อาย <laughs> พี่บอลทำงาน แอบดูพี่บอลทำงาน พี่บอลทำงาน ฝากด้วยนะคะ ฝากร้านของลูกชายด้วยนะคะ ที่ตลาดช่างชุ่ยนะคะ ชื่อร้าน แคมยำนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่บอล ไอ้น้องเฉยไอ้น้องเฉย น้องเฉยมานี่หน่อย เฉยเอ้ยเฉยเฉยคนเก่งอะลูกเฉยคนเก่งจำแม่
ขอมือก่อนเร็ว ขอมือทำไง
จำแม่ขอมือลูกขอมือเฉยขอมือค่ะลูก
ขอมือก่อน
ขอมือครับ เฉยเอ้ย
ขอมือก่อน
เฉยมาลูกมา
ไปเลย ขอมือก่อนเร็ว ให้แม่ก่อนเร็ว
ให้แม่ก่อนลูกให้แม่ก่อนให้แม่ก่อนลูกเฉยเอ้ยเขามือกับพี่ก้อยพี่ก้อยพี่ก้อยแฟนพี่บอล
ขอมือก่อน
<laughs> ใช่เขารักน้องเฉยมาก เอามาเลี้ยงแต่เล็กๆคุณแม่ก็ได้เลี้ยงด้วยตอนนั้นเนาะตอนพี่บอลอยู่กับแม่ก็ได้เลี้ยงด้วยกัน ฝากด้วยนะคะ ฝากร้านของ พี่บอล นะคะ ลูกชายของแม่เกียงเนาะฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เฉยเอ้ยเฉยเฉยรักพี่บอลเหรอลูก เฉยรักพี่บอลเขารักกันเขารักกันมากพี่บอลกับน้องเฉยรักกันมาก เฉยเอ้ย น้องเฉย น้องเฉยเหรอลูกน้องเฉยเหรอลูกน้องเฉยรักพี่บอล อยู่กับพี่คิมอยู่กับพี่คิม อยู่กับพี่คิม น้องเฉยอยู่กับพี่คิมน้องเฉยคนเก่งเหรอลูกเฉยคนเก่ง เฉยจำแม่ได้แล้วไม่ได้เจอน้องเฉยนาน แม่ไม่ได้มาหาน้องเฉยนาน น้องเฉยอยู่กับบ้านแม่ แม่ของพี่ก้อยนะคะ ไม่ได้อยู่กับพี่บอลนะ พี่บอลฝากไว้บ้านแม่นะคะ บ้านแม่แฟนเขาเนาะแล้วก็แม่แฟนเขามาก็เลยเอาน้องเฉยมาด้วยนะคะ น้องเฉยคิดถึงพี่บอลพี่บอลขายของเลยเอาน้องเฉยมาอยู่ด้วยไม่ได้ อยู่กับแม่แต่แม่เลี้ยงดีมากเลย แม่เลี้ยงน้องเฉยดีมากเลยนะคะ พี่บอลไม่ได้เอาน้องเฉยมาทำกับข้าวขายเนาะมาทำไม่ได้เอาน้องเฉยมาอยู่ได้ตลอดนะคะ แค่แม่แฟนพี่บอลเขามาแล้วเอาน้องเฉยมาด้วยเนาะ น้องเฉยก็เลยอยากมาหาพี่บอลรักพี่บอลน่ะลูก เนี่ยค่ะนะ มาหาพี่บอลน่ะลูกน้องมาเที่ยวหาพี่บอลน่ะลูกน้องมาเที่ยวหาพี่บอล น้องเฉยมาเที่ยวหาพี่บอล
อันนี้ยำกุ้งใส่น้ำปลาร้านะคะ อร่อยมากเมนูนี้แม่สั่ง2รอบเลยอร่อยมากพี่ครีมชอบกินมากเนี่ยค่ะพี่ครีมชอบกินมากเลยเมนูนี้สั่ง2รอบแล้วพี่ครีมสั่งกลับบ้านด้วยนะคะเมนูนี้อร่อยจริงๆ <laughs> อร่อยค่ะบ้านนี้ชอบกินปลาร้า เมนูนี้พี่บอลเขาคิดสูตรของเขาเองนะคะเนี่ยเขาคิดสูตรของเขาทั้งนั้นเลยนะ ฝากด้วยนะคะร้านแคมป์ยำอยู่ตลาดช่างชุ่ยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ